ก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้เครื่องล้างจานครั้งแรกนะคะในชีวิตเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อดีไหม ควรจะใช้หรือเปล่า มันใช้ยากไหม อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวบอกก่อนว่าที่แหม่มซื้อเนี่ยเพราะว่าเกี่ยงกันล้างกับแฟนค่ะ เกี่ยงกันล้างกับปิ๋ว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แหม่มอะไม่ชอบล้างจานเพราะมือจะลอก ส่วนปิ๋วเนี่ยจะชอบผัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดังนั้นเราสองคนก็เลยตกลงกันว่างั้นใช้เงินแก้ปัญหาซื้อเครื่องล้างจานเถอะ นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งแรกจะเป็นยังไงจะรอดไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะคะ เครื่องเนี่ยเป็นของยี่ห้อเทคโนนะคะ รุ่น นี่ ที เอ็น พี ดี ดับเบิลยู หกศูนย์หกหนึ่งสอง ดับเบิลยู นะคะ รุ่นนี้ TecnoPlus อืม อ่ะ เรามาดู เขาบอกอะไรเราอีก สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลวัตต์ เหรอ <laughs> ล้างจานได้ทั้งหมด สิบสอง ชุดนะ แล้วก็ เสียงดังประมาณ ห้าสิบสอง เดซิเบล ส่วนปุ่มนะคะ ก็มีปุ่มเปิดปิดเนาะ power อ่า เนี่ย พอเปิดก็จะเป็นแบบนี้ ก็มีปุ่มโปรแกรม มา ก็ให้เลือกไป มีโปรแกรม อ่า นี่ก็จะมีสามโปรแกรมนะคะ ถ้ากี่โปรแกรมวะ เดี๋ยวนะ เนี่ย มีสามชั่วโมง ไอ้ เอาใหม่ ปุ่มโปรแกรม อ่า แล้วก็มี เอาใหม่ เอาโปรแกรมใหม่ อันแรกนะ โปรแกรมมีสามชั่วโมงสิบสี่นาที สามชั่วโมงสิบเอ็ดนาที สองชั่วโมงห้าสิบหก หนึ่งชั่วโมง อันนี้สี่สิบสองนาที แล้วก็อันนี้เป็นน้ำ ไม่รู้ น้ำจากข้างๆหรอ เออ อันนี้ปุ่มนี้น่าจะเป็นน้ำจากข้างๆ เดา <laughs> อ่ะ ดีเลย ไม่ต้องดูละกัน อันนี้เป็นตัว อาร์ กด สตาร์ท กด เริ่ม อะไรก็พอสไป อันนี้ก็เป็นตัวล็อกปุ่มกดนะคะ จำไม่ได้แล้วล่ะว่าทำยังไง ปิดไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน ชึ่ง ข้างในมันก็จะเป็น ตะแกรง ใส่อะไรอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ไม่ได้ออกเลย ยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย มันจะรอดไหมเราวันนี้ มาลองดู นี่ก็เป็นตะแกรงค่ะ มา แล้วเราก็มาดูปริมาณจานที่ต้องล้าง มีทั้งจานที่เพิ่งกินหมูกระทะเมื่อกี้ แล้วก็จานใหม่ที่จะเอาเข้าตู้นะคะ ประมาณนี้ แต่คิดว่าคงไม่หมดหรอก ก็จะเอาให้ได้เยอะที่สุด อ๋อ ลืมลืม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ไอ้เหี้ย ลืมดันกลับเข้า อ่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะแหม่มซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ก็เป็น Shine Protect หรือภาษาไทยก็คือน้ำยาแวววาวนะคะ แหม่มใช้ของ Finish หมดเลยอะ่ะ คือ เขาว่าดีก็เออเอาดีก็ดีวะ ดูดีดูน่าเชื่อถือด้วย อันนี้เป็นเกลือหนักมาก โอ้ย Special Salt นะคะ เกลือปรับความกระด้างของน้ำเนาะ ก็อันนี้นี่เป็น powder power powder ก็คือเป็นผงล้างจานนั่นแหละ ก็มีสามอย่างนะคะ ที่จะต้องใช้ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูคู่มือกัน มาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยว่าอะไรเติมตรงไหนยังไงนะคะ มาก็จากการอ่านคู่มือนะคะ ครั้งแรกเขาบอกว่าให้เราเติมเกลือก่อน ให้สไลด์ตัวนี้ออกมา แล้วก็ ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เติมเกลือ หมุน โอ้ยลำบาก อ่ะ อ่ะ หมุนแล้วก็เดี๋ยวเติมเกลือลงไป มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมเกลือนะคะ ลงไปในช่องนี้ โดยใส่กรวยเข้าไปด้วยนะ มันจะได้ไม่หก อ่า เดี๋ยวเรามาเติมเกลือกัน อ่ะ นางในคู่มือนางบอกว่าให้เติมไปเลยสองกิโล ล้นแล้ว <laughs> ล้นแล้ว มันสองกิโลไม่ได้หรอก เอาให้มันเต็มแล้วกันเนาะ มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝานางกลับคืนนะคะ มาแล้วก็ต่อมาเหลือน้ำยาเคลือบเงากับ น้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งมันจะมีสองช่องใช่ไหม ช่อง นี้ ช่องด้านขวานี่นะคะ คือช่องเติมน้ำยาแวววาว หรือน้ำยาเคลือบเงานั่นแหละ วิธีก็ เดี๋ยวบิดมาตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น อ่ะ ไม่ขึ้น อ๋อ โอเค ต้องบิดมาด้านนี้ บิดมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้น เอาใหม่ เนี่ยมันจะล็อก อย่างนี้คือล็อก อ่า บิดทวนเข็มมาค่ะ แล้วก็ดึงขึ้น อ่า นี่ล่ะ ก็จะคือการเติมน้ำยาเคลือบเงา นางให้เติมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ก็เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาเคลือบเงา น้ำยาแวววาวกัน กะไม่ถูกหรอกนะ โอ้ยตายตายเห็นบ้างไหมเนี่ย เขาบอกให้เติมไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร มา พอเราเติมจนเนี่ยค่ะ เกือบเต็มแล้วกัน กะกะเอา แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคืน ชึบ อ่า แล้วเดี๋ยวช่องต่อมา นี่ เปิดไง เออ แล้วเดี๋ยวเราจะเติม น้ำยาล้างจาน เติมแค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ ก็จะเป็นการเติมแบบ กะกะเอา ก็ประมาณช่องนี้แหละ อย่าให้เกินช่องนี้เป็นใช้ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะ ประมาณนี้ ปิดฝาจ้ะ แงบสิ แงบยัง ทำไมรู้สึก เออ อ่ะ ปิดฝาเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปจะมาเอาจานใส่เครื่องกันค่ะ มา มาเอาจานใส่เครื่อง ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ อืม มันจะใส่อะไรตรงไหนอะ อันเนี้ยแก้ว เนี่ย อันเนี้ยใส่แก้ว แต่ก็ได้แค่เท่าไหร่ หกใบเองมั้ง สี่ใบ หกใบ แล้วอะไรอย่างเงี้ยใส่อะไรเนี่ย เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เอาออกก่อน <laughs> ไม่รู้คือเอาออกนะคะ เออ นางก็จะมีอะไรอย่างนี้แหละ ไว้ให้เราแบบ อย่างนี้ถูกไหม ใช่ไหม หรอ ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ ต้องลองเว้ย แล้วก็อันนี้อีก ไหนมาลองให้หมดดิ ต้องยังไง เดี๋ยว ขอดูรูปในคู่มือซิ เขาใส่กันยังไง แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย รูปในคู่มือเขาใส่อย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ชัดอีก ก็ตั้งๆไปตามเขาละกันเนาะ อ๋อ โอเค ในคู่มือก็คือด้านล่างจะใส่เป็นแบบ จานใหญ่ชามใหญ่ของชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ ใส่ด้านล่าง แล้วพวกแบบ จานรองจานอันเล็กๆ จานเค้กแก้วน้ำ นางก็จะแขวนไว้ด้านบน อ่ะ เดี๋ยวมาลองทำตามนางกันดู แล้วก็ ว่ามันจะได้ไหม มา นี่ก็เป็นสภาพจานนะคะ อันนี้คือจานใหม่ ที่แบบเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรจากการย้ายบ้าน ก็อันนี้คือเป็นจานกินหมูกระทะ มาดูกันว่ามันจะสะอาดเปล่า มาขอเอาจานหมูกระทะก่อนเลย เพราะเป็นคราบเกรอะกรังแล้วเนี่ย ลองดูค่ะเสียบไปอย่างนี้ ใบนี้ได้ไหมได้ แล้วช้อนนะช้อนยังไง อ๋อ อันเนี้ยที่ใส่ช้อน ไม่ใช่ที่ใส่แก้วเว้ย อ๋อ เปิดฝาออกแล้วใส่ช้อนแม่มึงโง่อีกแล้ว <laughs> จะไปใส่แก้วอ่ะ ช้อนนางก็ตามภาพเลย นางให้ตั้งขึ้น ก็ตั้งขึ้น อย่าไปดื้อ อ่ะ เปิดให้หมด อ่ะ อันนี้ก็จะอ่ะที่เหี้ย อืม ทำแก้วไวน์สุดที่รักหล่น นี่ก็จานไป อันนี้ก็จาน กลัวชิดแล้วมันไม่สะอาดว่ะ เดี๋ยว ขอเอา อันที่มันเบียดกันออกหน่อย เอามาต่อต่อต่อ ก็จะเรียงไป ไอ้พวกนี้เป็นจานสะอาด แล้วก็ เบียดเบียดกันได้แหละ เอาให้แบบแม็กซิมัมที่สุด อยากรู้เหมือนกันครั้งแรกจะเป็นยังไงวะ อ่า เดี๋ยวมันจะมาให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะ ก็สำหรับการ ยัดจานชามช้อนในรอบแรก ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ ด้านล่างก็ประมาณ ยี่สิบใบ ใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ช้อนเนี่ยก็ เต็มตรงนี้แหละ ก็ด้านบนเนี่ยไม่ค่อยกล้าใส่เยอะอะยังกลัวๆอยู่อะด้านบนจานประมาณ ไม่ถึงสิบใบหรอก แล้วก็แก้วอีกนิดหน่อย มาลองดูกันค่ะ เหมือนเราจะสไลด์นางกลับ กลับเข้าไป แล้วก็ฮอตทุเรศมาก จริงๆมันต้องเขี่ยเศษอาหารเขี่ยน้ำอะไรออกให้หมด ก็ยังเหลือน้ำจิ้ม ก็อยากลองดูเหมือนกันถ้ามันเปื้อนอย่างเงี้ย มันจะออกไหม นะ สไลด์นางกลับเข้าไป โอเค ก็เดี๋ยวปิดตู้ มา power โปรแกรมไหนดีอะ สองชั่วโมงก็พอ สองชั่วโมงห้าสิบหก เอาเลยนะ ลืมอะไรไหม ไม่ลืมนะ สตาร์ทเลยนะ ตื่นเต้น เงียบ <laughs> สตสตเอามาแล้ว มาแล้ว มีเสียงแล้ว โอโอเค อะดูสิ มันจะยังไงต่อ ได้ยินเสียงการจ่ายน้ำแล้วค่ะ ถือว่าผ่านไปด้วยดี เออ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าเขาต่อท่อน้ำกันยังไง มา อันนี้เขาบอกว่าต่อเหมือนเครื่องซักผ้าเลย ก็คือ นี่ มองเห็นไหมอ่ะ นี่ มีแค่ท่อน้ำดีท่อน้ำเสีย สองท่อแค่นั้นแหละ เหมือนเครื่องซักผ้า อย่างไงอย่างนั้นเลย นี่ มีท่อดีท่อเสีย ได้ยินเสียงป่ะ มีความแบบ กำลังเอามวลสาร น้ำยาล้างจานออกมา ผงล้างจาน เออ เป็นเสียงเหมือนน้ำ <laughs> ฉันเดา ฉีดเข้าไปใน กล่องตัวเก็บผงล้างจาน เนี่ย เสียงเหมือนน้ำทางผนังตรงเนี้ย ผนังด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกประมาณสามชั่วโมงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ขณะนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงคืนแล้ว คิดว่ารอไม่ไหว เหลืออีกตั้งสองชั่วโมงกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจงานกันวันพรุ่งนี้ว่าจานชามช้อนส้อมของเราจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ ก็อันนี้ครบสองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เกือบสามชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าการล้างจานครั้งแรกเป็นยังไงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้พลาดมาก ต่อสายผิด คือ การหลักการต่อสายเนี่ยมันจะต้องเอาสาย อันนี้น้ำดีหรือน้ำเสีย สีเทา
น้ำเสีย
เออ น้ำเสียเนี่ยมันจะต้องอยู่สูงขึ้นมาหน่อยสักสามสิบเซน ช่างก็ได้มาทำให้แล้ว เพราะว่าตอนแรกมัน ขนานไปกับพื้นเลย มันทำให้น้ำเลอะเต็มห้องเลยนะคะ ดังนั้นใครที่จะต่อเครื่องล้างจานอย่างเงี้ย ก็ต้องทำท่อให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะ จะได้ไม่พลาดแบบแหม่ม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครบเวลาแล้ว ว่าจานจะสะอาดไหม ชึบ โอ้อันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลย อุ้ยรู้สึกมีความร้อนๆ ข้างในจะแบบร้อนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดู แหม่มจำได้ว่าใบที่สกปรกที่สุดอะคือใบนี้ที่เป็นคราบเลยอะ วิสะอาด สะอาดมาก สะอาดมาก ไม่มีคราบน้ำจิ้มเลย เมื่อวานนี้เป็นคราบน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเกิกกังมาก มันจะมีสองใบที่เป็นจานใช้แล้ว อุ้ยสะอาด สะอาดมาก แล้วก็นี้เป็นจานน้ำจิ้ม เนี่ย อุ้ยสะอาด สะอาดจริงๆ คุ้มเงินแล้วเธอ อ่า ที่เหลือคือมันต้องสะอาดแน่นอน เพราะว่าที่เหลือเป็นจานใหม่นะคะ ไอ้พวกนี้เป็นจาน ที่กินแล้ว เออ มาดูความเงางามซิว่าแก้วเกิลอะไรยังไง อันยังแห้ง อันนี้คือ ยังมีน้ำเหลืออยู่ ด้วยความที่นางนอนลงอย่างนี้ไง จริงๆมันต้องคว่ำแต่แหม่มกลัวมันแตก แต่อะไรที่คว่ำเนี่ยจะแห้งสนิทมาก นี่นี่เดี๋ยวเอาให้ดูอันที่คว่ำเนี่ยถ้าแก้วคว่ำลงอย่างเงี้ยทุกอย่างจะแห้งสนิทแล้วก็เงามากเงากว่า เงากว่าเราล้างเองอีก <laughs> ไม่มีรอยนิ้วด้วย แล้วไม่ต้องมาเช็ดด้วยดีมากสำหรับครั้งแรกคุ้มเงินแล้วที่ซื้อมาในราคาเซลล์ คุ้มเงินมากๆค่ะเดี๋ยวต่อไปก็ plan ไปที่กองนู้นเลยค่ะคุณปิ๋วอีกกองหนึ่ง ในรอบต่อไป โอเค โอ้ย